เปิดราคากระเป๋าสุดหรูของนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสเอาผ้าพันคอนะคะ มาทำเป็นเสื้อผ้าทุกคนที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือผ้าพันคอ Gucci นะคะ แล้วก็เอามาพันพันพันออกมาเป็นเสื้อผ้าหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เลิศ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง Catzilla Most ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโมสจะเอาวิธีการมาแชร์ให้ดูกันแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราตามไปส่องกระเป๋านางเอกสุดฮอตของเรานะคะ คุณคิมเบอร์รี่กันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้มดนำมาให้ชมกันถึง ห้า ใบด้วยกันค่ะ โดยที่จะเรียงราคานะคะ จากใบที่มีมูลค่าย่อมเยาที่สุด ไปถึงใบที่มีมูลค่าสูงที่สุดค่ะ แล้วก็จะเปิดราคาออกช็อปทุกใบเลยค่ะ ถ้ามีราคาช็อปไทยก็ใส่ราคาช็อปไทย ถ้าไม่มีราคาช็อปไทยก็ใส่ราคาช็อปเมืองนอก แต่ว่าจะแปลงค่าเงินเป็นราคาเงินไทยให้ทุกคนจะได้ดูกัน แล้วก็พอมีไอเดียเนาะเผื่อว่าใครอยากจะไปตามตามกันค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยที่ใบแรกค่ะทุกคน ใบนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งใบที่เห็นเหล่าดาราเซเลบเนี่ยถือกันเยอะแยะเลยนะคะ มาจากแบรนด์ Givenchy ค่ะ และใบนี้ก็คือ Givenchy Mini Bound Shopper in Denim ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลายวัสดุนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุเดนิมค่ะ และมีการเขียนคำว่า Givenchy Paris นะคะ ซึ่งเป็น signature ของแบรนด์เนี่ยด้วยสีเหลืองเอาไว้ที่ด้านหน้าของกระเป๋าเลยค่ะ ในส่วน detail เล็กๆต่างๆนะคะจะใช้เป็นหนังสีดำค่ะทุกคน ในการตกแต่งต่างๆ แล้วก็ยังมีตัว stud นะคะที่แต่งเอาไว้รอบๆใบอีกด้วยค่ะสำหรับใบนี้ค่ะเขามากับสาย strap ค่ะ แน่นอนว่าคุณสามารถใช้ถือด้วยมือก็ได้ หรือว่าใครที่อยากจะสะพายนะคะ เวลาที่ออกไปทำงานออกไปกินข้าวอะไรเงี้ยไม่อยากจะถือให้มันรำคาญจิตรำคาญใจนะคะ ก็สามารถใช้สาย strap เนี่ยสะพายเป็น cross body ก็ได้ แล้วตัวสาย strap ค่ะก็ยังสามารถปรับระดับได้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากได้สาย strap ก็ยังสามารถถอดออกได้ด้วยค่ะ วัสดุหลักๆของใบนี้นะคะก็จะเป็น cotton นะคะ แล้วก็วัสดุรองลงมาเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นหนังลูกวัวนะคะที่ใช้ตกแต่งรอบๆกระเป๋านั่นเอง ในส่วนของตัว stud ที่มดพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นวัสดุของ brass หรือว่าทองเหลืองค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ความกว้างความยาวขนาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่คูณสิบเก้าคูณสิบสี่เซนติเมตรค่ะทุกคน ราคาของกระเป๋าใบนี้นะคะ ออกช็อปไทยอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคากำลังดีเลยไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไป ใครที่มองหากระเป๋าทดนะคะ ที่สามารถใส่ของได้ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปค่ะ Givenchy ใบนี้เนี่ยน่าสนใจเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าใบที่สองที่คุณคิมเบอรี่เลือกถือเนี่ยมาจากแบรนด์อะไรและราคาเท่าไหร่ค่ะ ใบที่สองนี้นะคะเคยเห็นไคลี่เจนเนอร์เนี่ยถือด้วยนะ นั่นก็คือแบรนด์ Bottega Veneta นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่น Mini Judy นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วใบนี้เนี่ยเขามีถึงสามไซส์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์มินิไซส์กลางหรือว่าไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งใบที่คุณคิมเบอรี่ถืออยู่นี้เนี่ยจะเป็นไซส์มินิค่ะทุกคน กระเป๋าใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าทรงโบโฮค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าคล้ายๆกับกระเป๋าย่ามนะคะ หรือว่าเป็นการได้รับอิทธิพลมาจากการแต่งตัวแบบโบฮีเมียนนั่นเองค่ะทำให้กระเป๋ารูปทรงแบบนี้ค่ะเรียกว่า boho bag ซึ่งใบนี้ค่ะเขาก็มีรูปร่างหน้าตาน่ารักนะคะ แล้วก็มีจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือตัวสายสะพายนะคะจะเป็นสายสะพายแบบ knot strap นะคะ จะมีกับคล้ายๆการผูกปมเอาไว้นะคะทำให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาค่ะด้านในพอเปิดเข้าไปแล้วค่ะจะเป็นช่องโล่งหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ตัวปิดของกระเป๋าใบนี้เนี่ยจะเป็นแบบซิปสีทองสวยงามเลยทีเดียวค่ะ วัสดุของใบนี้นะคะ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นหนังลูกแกะนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยจะปุด้วยหนังลูกวัวค่ะ มีทั้งหมด แปด สีด้วยกันค่ะ สามารถเลือกสรรได้เลยนะ แต่ว่าใครที่อยากจะได้สีเดียวกับที่คุณคิมเบอรี่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีช็อกค่ะทุกคน แล้วราคาของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะใครที่มองหากระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะที่มีจุดเด่นนะคะ แล้วก็ดูแบบไม่เรียบเกินไปนะ แต่ก็ไม่ได้ดูเวอร์วังเกินไปใบนี้เนี่ยก็สวยมากๆเลยค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะที่ใบที่สามค่ะ ใบที่สามนี้นะคะมาจากแบรนด์ที่ทุกๆคนก็รู้จักกันดีค่ะ นั่นก็คือ Chanel นั่นเอง อันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ จุกจิกจุกจิกนะคะ หน้าตาน่ารักเลยทีเดียวค่ะ ก็คือ Chanel Small Vanity with Chain ค่ะทุกคนตัวนี้ค่ะจะออกมาในช่วงของ Spring Summer สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งเป็น Collection Act ทู Collection Act ทู เนี่ยหมายถึงอะไร โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เขาปล่อยกระเป๋านะคะ หรือว่าเสื้อผ้า ready to wear อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยออกมาให้มันเป็นเหมือน wave หนึ่ง wave สอง wave สาม นะคะ แต่ว่าของ Chanel เนี่ยอาจจะเรียกว่า Act หนึ่ง Act สอง Act สาม ก็คือเหมือนปล่อยออกมาเซตแรกเนี่ยช่วงประมาณเดือนนี้นะคะ แล้วก็เว้นไปอีกสักหนึ่งเดือนสองเดือนถึงจะปล่อย wave สอง ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเห็นเสื้อผ้าที่เขาเดินกันบนรันเวย์เนี่ยเวลา launch ออกมาแล้วเนี่ยจะไม่ได้ launch ออกมาทั้งหมดพร้อมกันค่ะ จะจะปล่อยออกมาเป็น wave นะคะ wave หนึ่ง wave สอง wave สาม แบบนี้ใครที่เล็งรุ่นอะไรเอาไว้ก็ต้องคอยจับตาดูให้ดีค่ะ และกระเป๋าใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะที่มาในรูปทรงกล่องคลาสสิกขนาด small ค่ะทุกคน ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ สามคูณสามคูณสี่จุดสาม นะคะ คูณ สองจุดแปด นิ้วค่ะ ใบนี้ทำจากหนัง lambskin สีดำนะคะ มาพร้อมกับสายโซ่นะคะ เป็นสายสะพายที่เรียกได้ว่าเข้ากับกระเป๋าได้ดีมากๆนะคะ ฮาร์ดแวร์ต่างๆค่ะจะเป็นโลหะสีทองค่ะ ซึ่งโดดเด่นที่สุดนะก็คือตัวสายสะพายนี่แหละ ที่มีมุกสีทองสลักโลโก้ ซี ซี ไขว้นะคะ ที่นอกจากว่าจะเพิ่มความแพงและความหรูหราแล้วค่ะยังพ่วงด้วยฟังก์ชัน ซึ่งเป็นตัวสำหรับปรับสายสะพายเนี่ยให้ได้ความยาวความสั้นในแบบที่เหมาะกับรูปร่างของคุณนั่นเองค่ะวิธีการเปิดปิดกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดปิดแบบ two way zip นะคะ สามารถใช้งานได้เลยเป็นแบบ day to night นะคะ หรือว่าใครอยากจะใช้เป็น evening bag ก็ยังสามารถทำได้ด้วยค่ะ ใบนี้ราคาอยู่ที่ หก หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เป็นราคาตรงจากช็อปไทยณปัจจุบันนี้เลยค่ะ อย่าเสียเวลาค่ะ เราไปต่อกันที่ใบที่สี่เลยดีกว่าค่ะ ใบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบที่มีความพิเศษ เพราะว่าออกมาในช่วงเทศกาลที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้นี่เองค่ะ มาจากแบรนด์ Saint Laurent ค่ะทุกคน ใบนี้ก็คือ Saint Laurent Niki Medium in Cowhide and Leather ค่ะ ใบนี้นะคะ จากที่เห็นรูปร่างหน้าตาของกระเป๋าสีสันต่างๆเนี่ยก็พอจะเดาได้แล้วเนาะ เพราะว่าออกมาฉลองปีวัวนั่นเองค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะจะเป็นแคปซูลคอลเลกชันค่ะที่ออกมาเพื่อฉลองตรุษจีนนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลย กระเป๋าใบนี้ค่ะจะเป็น monogram Saint Laurent นะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบ flap นะคะทุกคน โดยที่มีโลโก้ วาย เอส แอล นะคะอยู่ด้านหน้าสวยงามเลยทีเดียวค่ะ แล้วตัวสายของกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะเป็นสายในแบบของ shoulder strap นะคะ ซึ่งสามารถสะพายได้สองแบบค่ะ คุณสามารถสะพายให้มันเป็น shoulder strap ก็ได้ หรือว่าคุณอยากจะให้มันเป็น cross body ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ วัสดุของกระเป๋าใบนี้ค่ะ ก็จะเป็น cowhide แล้วก็หนังค่ะทุกคน ตัวขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบคูณแปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะทุกคน แล้วก็ตัวอะไหล่นะคะจะเป็นอะไหล่ที่ทำมาจากเมทัลสีดำ matte นะคะ เรียกได้ว่าใครอยากได้ความเท่เนี่ยใบนี้ต้องพลาดไม่ได้เลยค่ะ และวิธีการใช้งานนะคะ การเปิดปิดของใบนี้เนี่ยจะเป็นแม่เหล็กค่ะทุกคนสามารถใช้งานได้ง่าย เปิดง่ายปิดง่ายนะคะ สะดวกต่อการใช้งานเป็น everyday bag มากๆ พอเปิดเข้ามาด้านในแล้วนะคะ คุณก็จะเจอกับช่อง compartment ใหญ่ๆหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมี zip pocket นะคะ มี flat pocket นะคะ ใครที่เป็นคนของเยอะเนี่ยก็สามารถใช้ใบนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามีช่องให้เยอะแยะเลย สำหรับใบนี้นะคะ สายสะพายถ้าเกิดว่าคุณดึงขึ้นมาให้มันเป็นแบบ shoulder strap นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ แต่ว่าใครที่อยากจะสะพายแบบ cross body ค่ะ สายจะ drop แล้วอยู่ที่ ห้าสิบสาม เซนติเมตรค่ะทุกคน ใบนี้ made in Italy นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ค่ะ ว้าว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบนะคะที่อยากจะไฮไลท์เอาไว้เลยในคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามีความพิเศษมาก โมสเนี่ยส่วนตัวจะชอบพวกแคปซูลคอลเลกชันนะคะ เพราะว่ามันหาได้น้อยค่ะ แล้วก็ออกมาเฉพาะช่วงเทศกาลพิเศษเท่านั้น พอคุณซื้อไปแล้วเนี่ย คุณก็จะจำได้ว่า อ๋อ ใบนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้นะคะ ออกมาในช่วงนี้จะทำให้คุณรักกระเป๋าของคุณยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้เราไปดูใบที่ราคาสูงที่สุดของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ มาจากแบรนด์ Chanel ค่ะทุกคน ตัวนี้ค่ะจะเป็นรุ่น Chanel Drawstring Bag นะคะ ซึ่งใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋าถือแบบมีเชือกรูดนะคะ วัสดุค่ะจะเป็นวัสดุของหนังแกะนะคะ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีทองค่ะทุกคน ซึ่งกระเป๋ารุ่นนี้นะคะทำออกมาถึงสองสีด้วยกันค่ะ ก็คือสีดำแล้วก็สีเบจนะคะ ใบที่คุณคิมเบอรี่ถืออยู่นี้นะคะ จะเป็นสีเบจค่ะทุกคน ไซส์ของกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็กำลังกระปุกกระปิกเลยค่ะทุกคนอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คูณ หกจุดหก คูณ หกจุดหก นิ้วค่ะ ราคาออกช็อปไทยตอนนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งแส นเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ว้าว กระเป๋าใบเล็กๆเนี่ย แต่ว่าราคาไม่ค่อยเล็กเหมือนกระเป๋าเลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมให้เขาแหละค่ะ เพราะว่า Chanel เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกได้ว่าคุณซื้อแล้วก็สามารถลงทุนกับมันได้ แต่ก็ต้องเลือกรุ่นดีๆนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณชอบกระเป๋าใบไหนที่สุดสำหรับคลิปนี้คะ ตัวโมสเองเนี่ยโมสชอบตัวที่มันเป็นรูปน้องวัวค่ะของซันโลคองนะคะ รู้สึกว่ามันมีความพิเศษมากกว่าใบอื่นๆค่ะอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ โมสอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากทุกคนหน่อยค่ะ เพราะว่าโมสอยากให้ทุกคนช่วยกันเสนอชื่อนะคะ นางเอกของเมืองไทยนะคะ มาคนละหนึ่งชื่อ ชื่อเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนคอมเมนต์มาเลยที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าชื่อของใครได้รับการพูดถึงมากที่สุดเนี่ย โมสจะรีบไปส่องให้เลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบเรื่องราวการส่องกระเป๋าแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ โมสอัปเดตคลิปการส่องกระเป๋านะคะของเซเลบทั้งเมืองไทยและเมืองนอกค่ะ ทุกๆวันจันทร์และวันพุธเลย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามเอาไว้แล้วแน่นอนว่าถ้าโมสอัพคลิปเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเป็นคนแรกที่ได้ดูได้ชมแน่นอนเลยค่ะ หรือว่าใครที่ชอบ trick เกี่ยวกับการช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมีในช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการรับชมเลยนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Adios.